สองท่าในสามนาที ลดเอวแบบเนียนๆง่ายๆ ลดสีข้าง แถมได้บริหารหัวไหล่ด้วยค่ะ วิธีนี้เราไม่ได้โฟกัสที่หัวไหล่นะคะ ให้โฟกัสที่เอว แล้วก็การลูบขาขึ้นลงค่ะ การลูบขานี่คือตึงแค่ไหนก็สุดแค่นั้นค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราทำจริงๆนี่ก็จะทราบเลยค่ะว่าเอวเราได้บริหารแบบสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆโฟกัสที่เอวนะ ลำตัวของเราจะพับลงไปเนี่ยค่ะ ก็จะไปชนเอวตรงสะโพก เขาก็จะได้บริหารค่ะเพื่อนๆ พอตึงเสร็จขึ้นมา อ้าวลง ตึงเสร็จขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องโฟกัสที่ไหล่นะคะ ไหล่แค่เป็นตัวโยกค่ะเพื่อนๆ ท่าบริหารท่านี้เราทำแบบเนียนๆเลยค่ะ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ไม่ว่าที่ทำงาน ที่บ้าน หรือที่ต่างๆที่เพื่อนๆเห็นว่าเหมาะสมที่จะสามารถทำได้ เพื่อนๆก็สามารถทำได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะชุดไหนก็ตามแต่ อย่าให้อะไรมาหยุดเราค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ลดเอวแบบง่ายๆแล้วค่ะ สำคัญคือท่านี้ให้โฟกัสที่เอวนะคะ มือเป็นตัวลูบให้ตึงแค่ไหนเราก็โค้งแค่นั้น แล้วก็กลับขึ้นไปไม่โฟกัสที่หัวไหล่นะคะ ไปที่ท่าที่สองต่อเลยค่ะเพื่อนๆ ประสานมือแบบนี้นะ การเกี่ยวมือแบบนี้เขาจะไม่หลุดค่ะ ลดสีข้างแถมได้บริหารหัวไหล่ด้วยค่ะ หนึ่งนาทีครึ่งค่ะเพื่อนๆ สำหรับท่าที่สองนี้นะคะ เมื่อกี้เราเกี่ยวมือแบบนั้นเขาจะไม่หลุดออกจากกันนะคะ เราโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบริหารสีข้าง แถมได้เอวแล้วก็หัวไหล่ด้วยค่ะเพื่อนๆ ท่านี้มือเราจะ อ่าเหมือนจะพาดที่หัวนะเพื่อนๆนะ แต่จริงๆเขาไม่ได้โดนนะคะ เขาแค่อยู่ข้างหลัง อ่าศีรษะของเรา แล้วเราก็หมุนหัวไหล่ไปซ้ายไปขวาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆไปลูบสีข้างใต้รักแร้ดูเนี่ยค่ะ สีข้างนี้จะได้เต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆ แถมได้หัวไหล่แล้วก็ไล่ไปถึงเอวด้วยค่ะ เขาก็จะได้บริหารต่อเนื่องกันไปนะคะเพื่อนๆ เซตนี้ก็จะช่วยทั้ง เอว สีข้าง แล้วก็หัวไหล่ค่ะเพื่อนๆ เป็นท่าง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้นะคะ ตึงแค่ไหนเอาแค่นั้น ที่สำคัญจะทำให้เราหายตัวตึงด้วยค่ะเพื่อนๆ ใครที่ตัวแข็งๆตึงๆช่วยได้เลยค่ะ โยกตัวลงหรือโน้มตัวลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะเพื่อนๆ ให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านที่ทำงานหรือที่ไหนๆก็ได้ค่ะ สุขกายสบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ